สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หนูดีน้องหนูดีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่หนูดีจะพามาปลูกข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ แม่หนูดีจะปลูกไว้ทำกับข้าวให้ลูกสาวกินค่ะ ปลูกแบบปลอดสารด้วยนะคะ เรามาบ่มเมล็ดกันก่อนค่ะ กล่องที่แม่หนูดีจะใช้บ่มเมล็ดนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกระดาษทิชชู่ค่ะ เอาไว้ให้ซับความชุ่มชื้นนะคะ เอาไว้วางที่ก้นกล่องค่ะ สองน้ำนะคะ ให้ความชุ่มชื้นนะคะ แต่ต้องฉีดโดยฟอกกี้ค่ะ ค่ะ เตรียมกล่องเลยค่ะ เพื่อที่จะบ่มเมล็ดนะคะ เตรียมกล่องมาแล้วก็แม่หนูดีก็จะใช้กระดาษทิชชู่ค่ะ จะม้วนๆนะคะ ประมาณ 4-5 รอบค่ะ แล้วก็วางไว้ที่ก้นกล่องค่ะ เพื่อที่จะให้ความชุ่มชื้นแก่เมล็ดข้าวโพดนะคะ เมื่อวางเสร็จแล้วนะคะ แม่หนูดีก็จะฉีดน้ำนะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นโดยฟอกกี้ค่ะ ฉีดให้ทั่วๆเลยนะคะ แล้วก็จะนำเมล็ดข้าวโพดค่ะ ออกจากซองค่ะ มาวางให้ทั่วกล่องนะคะ พยายามอย่าให้เมล็ดทับซ้อนกันนะคะ เพราะว่าเวลารากน้องเขาเกิดขึ้นมาจะได้ไม่พันกันนะคะทุกคน เมล็ดไหนที่อยู่นอกกระดาษทิชชู่ก็เอาออกค่ะ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ค่ะ อีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาวางทับข้างหน้าข้างบนแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนะคะ โดยการฉีดฟอกกี้แบบนี้อีกเช่นเคยค่ะ นะคะ ฉีดฟอกกี้แล้วก็เรามาเช็คกันค่ะ ว่าน้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าถ้าน้ำเยอะเกินไปจะทำให้เมล็ดข้าวโพดเน่าได้นะคะ แล้วก็เอาฝาค่ะไปปิดให้มิดชิดนะคะ แล้วก็เอาไปเก็บในที่มืด เพื่อเพิ่มอัตราการงอก แม่หนูดีจะเก็บในตู้มืดเลยค่ะ แค่ 2 วันนะคะทุกคน เมล็ดข้าวโพดก็จะรากงอกออกมาแล้ว มาเช็คดูค่ะ คืนที่ 3 นะคะ นี่ค่ะ เมล็ดข้าวโพดรากงอกออกมาแล้ว พร้อมที่จะปลูกลงถาดเพาะแล้วค่ะทุกคน ค่ะ เรามาเตรียมถาดเพาะเลยค่ะ ถาดเพาะของแม่หนูดี 110 หลุมนะคะ ค่ะ ดินที่ใช้ปลูกจะเป็นดินพีทมอสนะคะ เราก็จะขยี้ดินให้ละเอียดนะคะ แล้วนำดินนะคะ มาโปรยที่ถาดเพาะค่ะ ให้ทั่วๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปอัดเขาให้แน่นนะคะ เพราะการอัดให้แน่นจะทำให้รากเขาเดินไม่สะดวกนะคะ เพียงแต่นำดินขยี้ให้ละเอียด แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วถาดเพาะนะคะ ให้เต็มๆทุกหลุมเลยค่ะ การเพาะเมล็ดข้าวโพดวิธีนี้นะคะ เราไม่ต้องไปนั่งลุ้นกันนะคะว่าเมล็ดไหนจะเกิดไม่เกิดนะคะ แบบนี้ก็คือเกิดทุกหลุมค่ะ 100% ค่ะ เพราะว่าเราบ่มก่อน รากเขางอกแล้วเราถึงจะเอามาปลูกนะคะ เกิดเป็นต้นทุกหลุมแน่นอน 100% เลยค่ะทุกคน ค่ะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เกลี่ยดินให้ทั่วให้เสมอกันค่ะ ไม่ต้องอัดให้แน่นนะคะ ค่ะ เมื่อเราเกลี่ยดินให้ทั่วแล้ว เราก็ใช้นิ้วของเรานี่แหละค่ะ จิ้มไปตรงกลางค่ะ เพื่อที่จะวางเมล็ดข้าวโพดนะคะ ถ้า ใครกลัวเล็บดำนะคะ ก็ใช้ ปากกาก็ได้นะคะ ปากกาไม้ก็ได้นะคะ จิ้มลงไปนะคะ เพื่อที่จะวางเมล็ดข้าวโพดนะคะทุกคน ทำแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ นำเมล็ดข้าวโพดมาเลยค่ะ นี่คือรากนะคะ คือบางเมล็ดก็รากออกยาวมากเลย บางเมล็ดก็รากออกนิดเดียวค่ะ แต่เอาเฉพาะเมล็ดที่รากออกนะคะ เอาบริเวณรากค่ะ เอาทางรากนะคะ วางลงไปนะคะ เอาทางรากเนี่ยค่ะ วางลงไปนะคะ รากจะออกเยอะหรือออกน้อยนะคะ เกิดเป็นต้นแน่นอนนะคะ แต่ว่าอันไหนที่ยังไม่ออกเราก็เอาบ่มไว้ต่อนะคะ ให้รากเขาออกก่อนเราค่อยเอามาลงถาดเพาะนะคะทุกคน วิธีนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ทำเบาๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้รากน้องเขาหักนะคะทุกคน ทำอย่างเบามือนะคะ เขาจะใช้เวลาประมาณ 9 วันอยู่ในถาดเพาะค่ะทุกคน เราก็จะย้ายไปลงถุงปลูกได้เลยค่ะ หรือย้ายลงแปลงปลูกได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราวางเมล็ดข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้ดินพีทมอสนี่แหละค่ะ ขยี้ดินให้ละเอียดนะคะ แล้วก็โปรยทับหน้าลงไปนะคะ ไม่ต้องไปกดเขานะคะ แค่โปรยให้สนิทแล้วก็เอามือเกลี่ยให้เสมอกันเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องใช้มือกดนะคะ เพราะว่ารากน้องเขาจะหักได้นะคะ เมื่อเราเกลี่ยดินให้เสมอกันแล้วนะคะ เราก็จะให้ความชุ่มชื้นเขานะคะ โดยการฉีดฟอกกี้นะคะ ฉีดน้ำให้ชุ่มๆเลยค่ะทุกคน รอบนี้ฉีดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะ แล้วก็พอฉีดน้ำเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปวางเขาในแดดลำไรนะคะ ประมาณวันที่2เขาก็จะเริ่มทยอยงอกออกมานะคะ รดน้ำเช้าเย็นโดยการฉีดฟอกกี้นะคะทุกคน ถ้าตอนกลางวันวันไหนร้อนจัด ถ้า รู้สึกว่าแห้งก็ให้รดน้ำตอนกลางวันด้วยนะคะ น้องก็จะทยอยเกิดขึ้นมาใช้เวลาแค่ 9 วันค่ะ ก็จะย้ายลง ไปที่แปลงปลูกหรือถุงปลูกได้นะคะทุกคน นี่เลยค่ะ คือน้องต้นกล้านะคะ อายุ 9 วันค่ะทุกคน อายุ 9 วันนะคะ ก็เรามาเตรียมลงย้ายลงถุงปลูกเลยค่ะ ดิฉันจะปลูกในถุงนะคะ เตรียมวัสดุปลูกเลยค่ะ วัสดุปลูกที่แม่หนูดีใช้ก็คือ 1 แกบเก่านะคะ ต้องเป็นแกบเก่าเท่านั้นนะคะ วิธีหมักแกบเก่าให้เก่าภายใน 7 วันดูในคลิปแม่หนูดีได้เลยนะคะ 2 ดินร่วนค่ะ 1 ส่วนค่ะ แกบเก่า 1 ส่วนนะคะ ดินร่วน 1 ส่วนนะคะ 3 นะคะ แกบดำนะคะ เศษ1ส่วน3นะคะ แกบดำเศษ1ส่วน3นะคะ แล้วก็ขี้วัวค่ะ ขี้วัวเศษ1ส่วน4นะคะ ขี้วัวเศษ1ส่วน4ค่ะ ทุกอย่างนะคะ 4 อย่างนะคะ เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วนี่ค่ะถุงปลูกของแม่หนูดีค่ะ ถุงปลูกของแม่หนูดีจะใช้ถุงใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็พับปากถุงเลยค่ะ พับปากถุงแบบนี้เลยนะคะ ต้นข้าวโพดเขาใหญ่ค่ะ ก็เลยต้องใช้ถุงใหญ่ค่ะทุกคน คลุกเคล้าดินให้เข้ากันนะคะ พับปากถุงแล้ว แล้วก็ตักดินใส่เลยค่ะทุกคน ดินที่มีอัตราส่วนผสมเนี่ย 4 อย่างที่แม่หนูดีกล่าวมาเบื้องต้นแล้วนะคะ ตักดินใส่แล้วก็เขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปใช้มืออัดนะคะ ค่ะ ดินแม่หนูดีจะเน้นร่วนซุยไว้ก่อนนะคะ แค่นี้นะคะ เราเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเตรียมไว้ตอนกลางวันนะคะ จะทำกี่ถุงนะคะ ก็เตรียมไว้ตอนกลางวัน เราจะย้ายต้นกล้าตอนกลางคืนหรือตอนเย็นนะคะ รดน้ำไว้ค่ะ ตอนกลางวันนี่รดน้ำให้เยอะๆ ให้ชุ่มๆเลยค่ะ หรือเรียกว่าการหม่าดินนะคะ หม่าดินที่ถุงไว้นะคะ เราจะทำกี่ถุงก็เตรียมไว้เลยค่ะ ตอนเย็นเราค่อยย้ายต้นกล้านะคะ ห้ามย้ายต้นกล้าตอนกลางวันเด็ดขาดเลยค่ะ นี่ค่ะ เตรียมไว้ตอนกลางวันนะคะ ตกเย็นมาเราก็ย้ายได้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เย็นแล้วแม่หนูดีก็จะย้ายต้นกล้านะคะ โดยการบีบกระเปาะด้านล่างค่ะ บีบกระเปาะด้านล่าง ตอนเช้าไม่ต้องรดน้ำนะคะ จะได้ดึงออกง่ายค่ะ ดึงน้องออกมาเลย สวยๆเลยค่ะ รากเยอะ 9 วันค่ะทุกคน แล้วก็นำน้องต้นกล้าข้าวโพดนะคะ มาปลูกลงตรงกลางเลยค่ะ เอามือนะคะ เกลี่ยดินกลบนะคะ ไม่ต้องใช้มืออัดให้แน่นนะคะ นี่ค่ะ แม่หนูดีก็จะขอปลูกตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะให้ความชุ่มชื้นโดยการรดน้ำ อันนี้ใช้สายยางหรือบัวนะคะ รดได้เลยนะคะ แต่ไม่ต้องรดเยอะเพราะเราหม่าดินไว้แล้วค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนการปลูกข้าวโพดต้นอ่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แม่หนูดีฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่หนูดีด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่หนูดีจะมาพาใส่ปุ๋ยนะคะ พาดูแลขั้นตอนต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ